จังหวัดลพบุรีจะประชุมคณะกรมการจังหวัดเพื่อบูรณาการการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอัมพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดหัวหน้ารัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยที่ประชุมได้มีการรายงานผลการดำเนินงานและติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ภารกิจด้านสังคมภารกิจด้านความมั่นคงและภารกิจด้านเศรษฐกิจ ทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมได้มีพิธีมอบเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีมอบให้อำเภอนำไปมอบให้หน่วยงานวัดและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์พิธีมอบเงินรางวัลโครงการประกวดนวัตกรรมด้านสาธารณภัยเกมดิจิทัลแห่งการเรียนรู้ภัยพิบัติรองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 1 รางวัลพิธีรับมอบถังดับเพลิงจากภาคเอกชนให้แก่จังหวัดลพบุรีเพื่อนำไปใช้ในภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พิธีมอบโล่รางวัลให้เกษตรกรต้นแบบสพก.กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 12 รางวัล พิธีมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดคลิปวิดีโอเยาวชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการกล่าวประกวดกล่าวสุนทรพจน์จำนวน 20 รางวัลและพิธีมอบพืชผักสวนครัวกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองในศาลากลางจังหวัดลพบุรีให้แก่หน่วยงานเพื่อนำไปปรุงอาหารรับประทานจำนวน 2 หน่วยงานคือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี